สวัสดีครับช่างโจโมบายนะครับวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนลอกกระจกจอเป็น oppo A16 นะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการลอกกระจกจอกันนะครับฝาหลังต้องแกะฝาหลังนะครับตัวนี้ก็ใช้ เลาะไปเลยนะครับ อันนี้ผมได้แกะออกมาเป็นเบื้องต้นแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ไม่มีอะไรที่ต้องระวังมากนะครับ โอเค เดี๋ยวผมแกะออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะมาอธิบายให้รับชมอีกทีนะครับ ฝาหลังนะครับก็ เคาะออกรอบข้างได้เลยนะครับระวังตรงแพรสแกนลายนิ้วมือนะครับก็คือตรงนี้นะครับเวลาเราเลาะช่วงนี้ก็ระวังช่วงนี้นะครับ เพราะว่ามันเขาจะมีแพรสแกนลายนิ้วมืออยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำการแกะน็อตนะครับเพื่อจะนำจอออกมาแล้วก็ทำการลอกกระจกจอกันนะครับเดี๋ยวผมจะแกะน็อตสกรูออกให้หมดนะครับ แล้วก็ระวังแพรปุ่มโฮมนะครับก็ค่อยง้างแล้วก็ ซ็อกเก็ตออกก่อนนะครับ โอเคครับ หลังจากเราแกะนะครับแล้วก็งัดออกมาปกตินะครับอย่าเพิ่งดึงออกนะครับระวังแพรสแกนลายนิ้วมือตรงนี้นะครับ ง้างออกมานิดนึงแล้วก็สะกิดมันออกนะครับอันนี้ก็ออกมาอย่างปลอดภัยแล้วนะครับ แล้วก็ เอาขั้วแบตออกก่อนนะครับแล้วก็นำแบตออก แล้วก็เราก็มาแกะจอกันนะครับเดี๋ยวผมแกะจอเสร็จก็จะมาอธิบายให้เพื่อนๆและท่านผู้ชมได้รับฟังอีกทีนะครับว่า ก็คือหลักๆก็ต้องระวังช่วงล่างนะครับช่วงล่างจะเป็นแพจอนะครับระมัดระวังเป็นพิเศษโอเคครับเดี๋ยวเรามาแกะแล้วก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้รับฟังอีกทีครับ นี่นะครับ แบตเราก็ดึงออกตาม ที่มันบอกให้ดึงเลยนะครับเราก็ดึงออกมา ก็จะได้แบตออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะมาทำการตัวนี้แพจอนะครับเราจะทำการแกะ จอกันนะครับก็ ตำแหน่งแพจอ จะอยู่ชุดล่างเราระวังชุดล่างไว้นะครับเราก็จะทำการเลาะรอบข้างตรงนี้นะครับ เดี๋ยว ผมแกะจอออกมาเสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ รับฟังอีกทีนะครับว่า แกะยังไงอะไรยังไงนะครับโอเค เดี๋ยวขอตัวแกะก่อนนะครับ
พองัดออกแล้วเป็นตรงนี้
จอก็ได้หลุดออกมาแล้วครับหลังจากเราได้ทำการแซะออกนะครับเป็น oppo A16 นะครับก็ระวังชุดล่างเหมือนเดิมนะครับ เซาะรอบบนนะครับไม่มีอะไรมากมายครับเดี๋ยวแพ็คกระจกจอแล้วก็ทำการลอกกระจกจอกันได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปทำการแพ็คกระจกจอกันนะครับการแพ็คจอเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะทำการลอกกระจกจอเลยนะครับ ผมจะวางคว่ำหน้าไว้บนเตาร้อนนะครับ รอให้อุณหภูมิได้นะครับได้ที่ก็ผมจะทำการลอกกระจกจอเลยนะครับ ตัวนี้เป็น oppo A16 นะครับ รอให้ร้อนสักครู่นะครับ ก็จะเคลียร์ คราบกาว นะครับเป็นกาวดำ เคลียร์ออกก่อนนะครับเพื่อจะได้ทำการ ลอกกระจกจอได้ง่ายนะครับ เคลียร์ให้ได้มากที่สุดนะครับ นะครับร้อนได้ที่แล้วก็ ทำการลอกกระจกจอเลยนะครับ
ไปไหน ไม่รีบกลับอ่ะ อ๋อ เออเขาไปอยู่สิงห์บุรีเหรอ นอกจอเขาไปอยู่สิงห์บุรีเหรอ เออไปรับกลับมา อ๋อ โอเคขับรถดีๆตุ๊กไป ก่อนได้ค่ะ
ประคองไว้อย่าให้มันดิ้น โอเค จอก็ได้หลุดออกมาครับเดี๋ยวทำการเก็บกาวกันนะครับ โอเคครับ เก็บกาวต่อเลยครับ เก็บกาวแล้วก็เดี๋ยวไปเช็ดทำความสะอาดแล้วก็มาวางกระจกจอชุดใหม่ใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับก็ มาถึงขั้นตอนการวางกระจกจอแล้วนะครับ อันนี้จอผมได้ทำการเช็ดทำความสะอาดที่เรียบร้อยนะครับ ก็ จะวางกระจกจอ กลับ ไปนะครับ กระจกจอชุดใหม่ ในมือผมนะครับ โอเค เราดูฝุ่นไม่มีแล้วก็ เตรียมตัวเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องดูฝุ่นให้ดีๆนะครับ โอเคเราก็ทำการลอกกระจกจอชั้นกาวออกเลยนะครับ oppo A16 นะครับบล็อกไม่มีนะครับวางมือนะครับ ตำแหน่งหัวได้นะครับก็เราก็มาเล็งตำแหน่ง ท้ายนะครับ โอเคนะครับเป๊ะนะครับ ก็นำเข้าเครื่องอัดเลยนะครับ โอเคนำเข้าเครื่องอัดเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ดูขั้นตอนการ อัดนะครับ อันนี้เป็นเครื่องอัด สูญญากาศนะครับ จะอัดกระจกจอให้ติดกับหน้าจอนะครับ แล้วก็จะนำเข้าถังบับเบิ้ลอีกหนึ่งรอบนะครับ เวลานี้ใช้ไม่นานนะครับใช้เวลาแค่ประมาณ นาทีประมาณนี้ครับ แท่นกดจะกดลงให้กระจกจอติดกับหน้าจอนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเอาผลงานออกมารับชมกันนะครับว่า จะเป็นเช่นไรนะครับ โอเคครับหมดนะครับก็เดี๋ยว นำเข้าถังบับเบิ้ลสักเล็กน้อยเพื่อไล่ฟองอากาศ ที่เล็กๆตามมุมตามนี้ อีกสักเล็กน้อยนะครับก็คงจะหายหมดนะครับ โอเคครับเข้าถังบับเบิ้ลเลยครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันอีกทีนะครับว่า ผลงานจะออกมาเป็นเช่นไรนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามา รับชมกันนะครับ จอที่เราได้ทำการบับเบิ้ลนะครับ บับเบิ้ลไปประมาณ1 นาทีครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ลอกกระจกหน้าจอนะครับจะได้จอแท้จอเดิมนะครับประหยัดลดต้นทุนไปได้เยอะนะครับได้จอแท้จอเดิมนะครับ โอเคครับสังเกตว่าฟองไม่มีแล้วนะครับ จอกลับมาสวยใสเหมือนเดิมแล้วนะครับพร้อมประกอบแล้วก็ส่งงานได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น oppo A16 นะครับ โอเค สวยสดงดงามครับ นี่กระจกที่แตกออกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมลอง test จออีกทีนะครับ หลังจาก test จอนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะตรวจดูความเรียบร้อยนะครับ ว่า จอกดทัชสกรีนได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวทำการประกอบแล้วนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมติดต่อสอบถาม งานซ่อมเปลี่ยนจอลอกจอนะครับ ได้เลยนะครับ ที่เพจร้านช่างโจโมบายนะครับ หรือเป็น Facebook ช่างโจนครสวรรค์นะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตัวนี้ลอกเปลี่ยนกระจกหน้าจอนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเบื้องต้นนะครับ โอเค ก็ ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวก็ ผมก็จะทำการประกอบนะครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จผมจะมา ให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกทีนะครับ ตอนประกอบผมคงไม่ได้ถ่ายให้ได้ชมนะครับ ก็ หน้าจอโอเคปกตินะครับ ทัชสกรีนได้ปกตินะครับ เดี๋ยวจะถึงขั้นตอนการประกอบแล้วครับ โอเคครับ
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับลอกเปลี่ยนกระจกจอ oppo A16 นะครับ ก็ท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามงานซ่อมเปลี่ยนจอลอกจอนะครับ ได้เลยที่เพจร้านช่างโจโมบายนะครับ หรือจะเป็น Facebook ช่างโจนครสวรรค์นะครับ หรือจะเป็น YouTube ช่างโจโมบายนะครับ ก็เข้าไปรับชมผลงานก่อนได้นะครับ อันนี้ก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ หลังจากแกะก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ลอกกระจกจอที่แตกออกนะครับ แล้วก็ใส่กระจกจอชุดใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ก็ได้จอแท้แน่นอนนะครับ แล้วก็ราคาจะถูกกว่า ศูนย์นะครับ หรือว่าถูกกว่า ท้อง ตลาดทั่วไปนะครับ แล้วก็ได้จอแท้จอเดิม แน่นอน 100% นะครับ ระบบทัชสกรีนปกตินะครับ นะครับ ก็ลอกเฉพาะกระจกจอนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ ผมช่างโจโมบายก็มาเปลี่ยน ลอกกระจกจอoppo A16 ให้เพื่อนได้รับชมนะครับสำหรับผมวันนี้ผมช่างโจโมบายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ